สวัสดีพี่น้อง มามามากินข้าวกับยายเรียง โอ้ยวันนี้ได้อะไรกิน สบายดีไหมเนาะพี่น้องเอ้ย มามาปัดกินข้าว วันนี้กินข้าวได้ได้วันนี้ หอมดอง ผักต้ม พริกปลาร้า ไก่งวง สเต็กไก่งวง มามามา เออ ผักต้ม อยู่บ้านกินข้าว กักตัว อืมน้ำพริกก็ อืมผักขม ชิมดู สเต็กไก่งวง เรื่อง ที่เห็นขาวๆเนี่ยไม่เป็นไรพี่น้องสุกแล้ว เพราะว่า ยายเรียงเอาไปต้ม ต้มแล้วถึงเอามาทอด หน่อยเดียว ไม่อยาก ไม่อยากทอดนานเลยเอาไปต้มก่อน หอมดอง สุกแล้วนะกันเถอะ มันสุกแล้วแต่ว่า ยายเรียงเอาไปต้ม ก่อนที่จะเอามาทอด การันตีว่าสุกแท้ ไม่อยากทอดทั้งๆที่อันยังดิบอยู่เพราะว่า บางทีมันอาจไม่สุก สุกไม่ทั่วถึงว่างั้นเถอะ ป่ะ อืม อืม หอมดองอาจจะเค็มกรุบกริบพี่น้อง ยังไม่ค่อยทำคลิปลงดอก ขี้ข้าน <laughs> ข้านพี่น้องเอ้ยยุ่งดาไม่มีเวลา ทำสวนแต่นานนี่ก็ ช้อนมั่งมือมั่งเอา อยู่บ้านเลี้ยงผู้เฒ่า คำใหญ่แต่ละ หอมในสวนนั่นแหละพี่น้องไปกู้มันนั่น กู้แล้วก็เอามา ตากให้มันเหี่ยว เหี่ยวแล้วก็มาคั่น ได้ไม่ขาด ม่วน อืม ม่วน อืม ไม่ตามภาษาไปพี่น้อง ตัดต่อก็ยังไม่เป็น เป็นงั้นแหละ ไม่มีเวลาด้วย อยู่บ้านเลี้ยงคนเฒ่า ไม่ค่อยมีเวลา บรอกโคลี อืม หอมดอง ก็อร่อยนะพี่น้อง เค็มกรุบกริบนิดหนึ่ง ไม่ไม่เค็มก็ไม่ใช่ของดองเลยเนาะ <laughs> ตุ้ย ตุ้ยโลด พริก กินคนเดียว มันแค่ช้อนกลางพี่น้อง กินคนเดียว ไม่มีใครมากินด้วยดอก กินคนเดียว แต่กินหลายๆคนก็ ใช้ช้อนกลาง ช้อนกลางล้างมือนี่ก็ล้างมือแล้ว ก่อนจะมาหยิบอาหาร อืม ล้างมือทุกเวลาแหละพี่น้องเอ้ยล้างมาเย็น แห้งหมดแล้วมือ กลัวโรคระบาด ติดมาตามโต๊ะตามเตียง อืม ประเทศอังกฤษเนี่ย แซงหน้าเข้าไปอันดับหนึ่งแล้ว อันดับหนึ่งสำหรับยุโรปแล้ว ผสม ออกมาเพ่นพ่านเวลาป่วยก็เรียกหาหมอ กักตัว ไม่กักตัวช่วยชาติ อืม ฝรั่งบางคนไม่กักตัวช่วยชาติใช้ชีวิตตามปกติหลั่นลา ยายเรียงว่ามันสมควรตายแล้วฝรั่งบางคนนะไม่ใช่มันรวม บางคนเขาก็กลัวตาย มีบางคนที่ไม่ ไปปฏิบัติตามคำสั่งรัฐบาล ไม่ยอมกักตัว ไปเพ่นพ่านแล้วก็ติดเอาแพร่เชื้อ บางคนนะใช่คำว่าบางคนฝรั่งบางคน ไม่ได้เหมารวม ที่เห็นมา บางคนบางคน หน้ากากก็ไม่ค่อยใส่ พี่น้องเอ้ยมันสมควรตายแล้วฝรั่งบางคน อืม อืม อร่อยลืมบ้านเลขที่แล้วพี่น้องเอ้ยกินกินหมดแล้ว สวย อืม อืมโกย อืม อืม ข้าวเช้ายายเรียง อ้าวตุยครับอีกคำหนึ่งพี่น้อง อ่ะ อืม อ่ะ อืม คักไหมครับเนี่ย <laughs> อืม หมดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องที่เขามาติดตามพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย